สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องณภาภัชรวมพระเครื่อง อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้มีพระบ้านนะคะ สวยมากๆเลยพี่ๆค่ะ แบบพระสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นพระบ้านพระเหมาสวยๆนะคะ ราคานะคะจับต้องได้แน่นอนค่ะ เป็นราคาสุดพิเศษนะคะ ที่รายการละห้าร้อยบาทนะคะ ย้ำนะคะ รายการละห้าร้อยบาทเนี่ยพี่ๆนะคะ นี่มองนะคะ มองรับชมนี่ด้านข้างด้านหน้าตรงนี้นะคะ อือหือ ห้าร้อยบาท แต่ว่าพระเนี่ยเกินคุ้มเกินราคามากๆเลยนะคะพี่ขาอ่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ห้าร้อยบาททุกรายการน้องจัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ยังคงเป็นช่องทางเดิมค่ะพี่ๆนี่เลย เบอร์เดิม ไลน์เดิมค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า สาม สาม สามารถโทรเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ หรือแอดผ่านไลน์ได้เลยนะ เบอร์โทรนี้นะคะ สามารถแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องณภาภัชรวมพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ นี่เลยนะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะ พระบ้านสวยๆนะจาก อี พี นี้นะคะพี่ค่ะ แล้วก็ อี พี ต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการพระบ้านกันเลยค่ะ เป็นรายการราคาพิเศษสวยๆเลยนะคะ รายการแรกเลยค่ะพี่ๆเป็นรายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่งนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆเป็นพระแก้วมรกตนะคะ นี่ขออนุญาตซูมออกนะ เพื่อที่พี่ๆจะได้เห็นภาพกันชัดๆนะคะ รายการนี้รายการที่หนึ่งพระแก้วมรกตสวยๆเลยนะคะ หน้าตักเนี่ยจะอยู่ประมาณเกือบสี่นิ้วนะคะพี่ขาก็สามนิ้วครึ่งเนาะเกือบสี่นิ้วเลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะพี่ๆนะ นี่พระแก้วมรกตนะคะ แต่งทรงเครื่องไปให้อย่างสวยงามเลยนะพี่นะอ่ะรับชมกันดูค่ะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงนะคะ พี่ๆโทรกันเข้ามาได้เลยนะใครเร็วใครได้นะคะ ใครปิดก่อนก็ได้ก่อนค่ะพี่ๆค่ะนี่เลยให้สิทธิ์คนที่พร้อมรับจริงๆนะคะพี่ขาเป็นรายการที่หนึ่งค่ะ สวยงามมากๆเลยนะ นี่ตรงด้านฐานนะคะนี่ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่สองค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สองนะคะ นี่เลยเป็นช่อนะคะ ช่อของหลวงพ่ออ่าหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆค่ะ วัดบางคลานนะ เป็นช่อนี้เลยอ่ะช่อเล็กนะคะ อันนี้เป็นช่อเล็กนะ มีทั้งหมดเก้าองค์กันเลยนะคะพี่ขาในหนึ่งช่อนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทนะ ใครเร็วใครได้นะคะ รีบจับจองกันได้เลยค่ะพี่ขานี่เลยเป็นราคาโปรโมชั่นไฟลุกเลยนะคะ สวยงามทุกรายการค่ะพี่ๆรับชมกันดูนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถจับจองกันได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้รายการที่สองนะคะ พี่ๆค่ะเป็นช่อหลวงพ่อเงินนะนี่ไปให้เป็นช่อเลยเก้าองค์เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆรับชมกันดูค่ะ รายการที่สองนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สามค่ะพี่ๆขอเป็นรายการเล็กๆบ้างแล้วกันเนาะพี่เนาะเป็นรายการที่สามนะคะอ่ะนี่เลยเป็นมีดหมอนะคะพี่ๆค่ะโอ้ยขออภัยค่ะ เป็นมีดหมอนะพี่ๆนะ อันนี้น้องมีเขียนตรงนี้นะว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อทบหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะคะพี่ๆลองอ่าลองสังเกตดูนะพี่ๆนะมันเป็นแบบอักษรแบบว่าเก่าๆอะค่ะพี่ค่ะน้องมองไม่ค่อยชัดนะคะ เอาเป็นว่าพี่ๆรับชมดูนะมีรูปหล่อแล้วก็มีมีดหมอไปให้ด้วยนะ รายการนี้รายการที่สามนะคะ ราคาห้าร้อยบาทนะพี่ๆนะจัดส่งให้ฟรีทุกรายการมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ รายการนี้รายการที่สามค่ะพี่ๆไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สี่เป็นสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ อันนี้ไปให้พร้อมกล่องนะ เดี๋ยวน้องเอาด้านในให้รับชมนะคะ รายการนี้รายการที่สี่ค่ะ นี่สวยงามมากๆเลยนะ รายการที่สี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะรับชมพิจารณากันดูนะ รายการที่สี่นะคะห้าร้อยบาทนะพี่นะนี่เลยเป็นงานะสวยๆเลยค่ะพี่นี่ไปพร้อมกล่องนะ รายการนี้รายการที่สี่รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ห้าค่ะพี่พี่รายการที่ห้าเป็นเขี้ยวเสือนะคะพี่ขานี่เลยเป็นเขี้ยวเสือนะน่าจะของหลวงพ่อปานนะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะพี่ขาห้าร้อยบาททุกรายการจัดส่งให้ฟรีสวยๆทุกรายการนะคะ ถูกใจรายการไหนรีบจับจองนะพี่ๆนะ แบ่งปันราคาพระบ้านเบาๆสวยๆแบบนี้ก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะพี่นะรายการสวยๆแบบนี้นะคะอ่านานๆจะมานะพี่นะต้องรีบจับจองกันเลยนะคะอย่ามัวแต่ดูนะพี่นะสวยทุกรายการค่ะน้องรับประกันเลยนะคะ ดูแล้วจับจองกันเข้ามาได้เลยนะนี่ อี พี นี้พลาดไม่ได้เลยนะคะพี่ค่ะเป็นรายการที่ห้าค่ะพี่พี่รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่หกค่ะ เป็นเขี้ยวหมูตันนะพี่นะรายการที่หกนะคะ รายการนี้เลยอ่ะสวยงามค่ะเกาสวยเลยนี่รายการนี้นะคะโอ้โหถ้าใครเร็วนี่ได้ไปเลยนะพี่นะนี่คุ้มมากๆเลยนะคะ ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่คะนี่เลยนะราคาสุดพิเศษราคาโปรโมชั่นไฟลุกนะคะ ราคานี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่หกค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่พี่รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระพรหมสี่หน้านะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ เรียงไปให้อยู่ในกรอบเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะพี่ๆรับชมกันดู รายการนี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆนี่สวยๆแบบนี้เลยนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปดค่ะพี่ๆ อันนี้เป็นพระ เป็นหลวงพ่อโตหรือเปล่า น่าจะหลวงพ่อโตนะพี่นะ นี่สวยงามเลยพี่ๆค่ะ เป็นคล้ายๆเหมือนหินนะพี่นะ รายการนี้นะคะ สวยงามค่ะพี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่แปดค่ะพี่ๆสวยๆเลย รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่เก้านะคะพี่ๆ รายการที่เก้า เป็นมีดหมอนะคะของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานี่ตรงด้ามนี้มีสิงอ่ามีสิงไปให้ด้วยนะ สวยๆเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่เก้านะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ อ่ะเก้าสวยเลยค่ะพี่ๆรับชมดู รายการนี้รายการที่เก้าค่ะพี่ๆสวยงามมากๆเลย รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบ อ่ะน้องขอเป็นรายการนี้แล้วกันนะ รายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญนะคะพี่ๆค่ะ เหรียญจุฬาลงกรณ์นะ ไปพร้อมกล่องกำมะหยี่นี่รายละเอียดก็ชัดเจนนะ รัชกาลที่ห้าเนาะ โอ้ขออภัยค่ะ รายการนี้นะเป็นรายการที่สิบค่ะพี่ๆค่ะนี่สวยงามแบบนี้เลย ชื่นชอบยังไงนะ สามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบนะพี่ๆนะ ห้าร้อยบาททุกรายการค่ะ นี่น้องให้รับชมกันช้าๆชัดๆเลยนะพี่นะรายการนี้เลย เป็นรายการที่สิบค่ะ ไปพร้อมกล่องกำมะหยี่สวยๆนะพี่นะสีน้ำเงินเลยนะคะ นี่สวยงามมากๆเลย รายการที่สิบค่ะพี่ๆไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ ปิดตานะคะ ปิดตาจัมโบ้นะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ นี่เลยเป็นเหรียญนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดหนังค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นหลังยันสวยงามนะพี่นะ ห้าร้อยบาทนะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะพี่ขานี่เลยสวยงามมากๆ แค่กรอบนี้ก็คุ้มแล้วนะพี่นะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบสองค่ะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบสามค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ รายการที่สิบสามนะ สวยงามทุกรายการค่ะพี่ๆรับชมกันดูชื่นชอบยังไงก็โทรมาจับจองกันได้เลยค่ะ รายการที่สิบสามค่ะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ รายการที่สิบสี่นะ นี่ด้านหลังค่ะพี่เป็นปีสองสี่เจ็ดสามค่ะ รายการที่สิบสี่นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่สิบห้าค่ะ เป็นสร้อยนะโมนะพี่นะรายการที่สิบห้านะ นี่โอ้โหสวยมากๆ เหมาะสำหรับซื้อฝากนะคะพี่คะซื้อฝากพี่ๆผู้หญิงหรือว่าลูกสาวนะ เนี่ยเหมาะมากๆ สวยอะพี่ๆหนูน้องเชียร์เลย ห้าร้อยบาทคุ้มนะคะพี่ๆนะ เป็นสร้อยคอนะเนี่ย นี่โอ้โห สวยจริงๆค่ะ รายการนี้นะ เป็นรายการที่สิบห้าค่ะ รายการต่อไปนะคะพี่จะเป็นรายการที่สิบหกค่ะ เป็นพระหินนะคะหลวงพ่อจุ้ยเจียค่ะพี่รายการนี้เลย เป็นรายการที่สิบหกนะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอันนี้เป็นสีฟ้าค่ะพี่ๆนี่สวยงามมากๆ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างสวยงามอย่างดีเลยนะคะ รายการนี้นะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการที่สิบเจ็ดเลี่ยมไปให้อย่างหนาอย่างสวยงามเนี่ยพี่ๆนะดูเป็นมีมิติสวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆนี่ด้านหลัง โอ้โหสวยๆเลย รายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีโอคุ้มมากๆค่ะพี่ๆขาน้องเชียร์เลยว่า อี พี นี้นะสวยทุกรายการแล้วก็คุ้มมากๆค่ะพี่ๆรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่สิบแปด เป็นแหวนนะคะ เป็นแหวน สิบแปด เค รายการที่สิบแปด อันนี้เป็น เป็นหัวเขาเรียกว่าอะไรนะ หัวงาพี่ๆค่ะรายการนี้นะ อันนี้เลยรายการที่สิบแปดนะคะ แหวน สิบแปด เค หัวงา ลายมังกรสวยๆค่ะพี่ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบแปด รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะพี่ๆ ขอเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมแล้วกันนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะ สวยงามเลยนี่ เป็นด้ามสีขาวอย่างนี้เลยนะคะ สวยๆเลยเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบค่ะ รายการนี้นะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สวยมากๆพี่ๆรับชมดูนะ ห้าร้อยบาททุกรายการจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ปิดก่อนได้ก่อนเลยนะคะพี่คะรายการที่สิบเก้าค่ะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบค่ะ อันนี้เป็นพระอะไรน้องไม่แน่ใจนะพี่นะ ยกฐานอย่างสูงเลยนะคะ แล้วก็เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างดีเลยนะพี่นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเงินหรือเนื้ออะไรนะคะ แต่ว่าพี่ๆลองรับชมพิจารณาดูนะ น้องไม่ได้การันตีนะคะ แต่ว่าสวยค่ะพี่ขานี่เลย อ่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นพระหินหยกนะ อันนี้หลวงพ่ออะไรไม่แน่ใจนะ เป็นพระหินหยกรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆห้าร้อยบาททุกรายการนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ชื่นชอบรายการไหนโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่นะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะพี่ๆ เป็นเขี้ยวเสือนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงามเลยค่ะพี่ๆ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ พิจารณาดูนะ ชื่นชอบยังไงโทรมาจับจองนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ เป็นแหวน สิบแปด เค นะคะ เป็น เอ่อ หัว น่าจะเป็นเสือนะพี่นะ อันเนี้ยน่าจะเป็นเสือ เป็นงาเหมือนกันนะคะพี่ขา เป็นแหวน สิบแปด เค หัวงานะ นี่เป็นเสือนะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะ จัดส่งให้ฟรีทุกรายการค่ะพี่ขา รายการนี้รายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ขาจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชรายการที่ เอ่อ ยี่สิบสี่ค่ะพี่ๆ สวยงามเลย รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ราคาแบ่งปันให้นะ พระสวยๆค่ะ พระบ้านสวยๆค่ะพี่ๆ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ เป็นมีดหมอนะของหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ลวดลายจะแตกต่างกันนะพี่ๆรับชมกันดูดีๆนะ ชื่นชอบรายการไหนโทรเข้ามาจับจองรายการนั้นนะคะพี่ๆขานี่เลย รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะพี่ๆขอเป็นรายการนี้แล้วกัน อันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่เดี๋ยวด้านในมารับชมกันว่าเป็นอะไรนะคะพี่ขานี่เลยโอ้โหเป็นกำไลนะพี่นะนี่เลยเป็นกำไลนะคะ หลวงปู่ทิมนะพี่ๆนะ ปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ขารายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ของหลวงปู่ทิมค่ะ ไปให้พร้อมพร้อมถุงผ้าแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ สวยๆเลยค่ะ ห้าร้อยบาทนะพี่พี่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้เป็นเขี้ยวเสือนะพี่นะ โอ้โห นี่เลย แปลกตาดีนะพี่นะ ลองรับชมกันดูค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่พี่ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ นี่เลยเป็นเขี้ยวเสือเหมือนกันนะพี่นะเป็นเลี่ยมอยู่ในกรอบนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่ๆอ่ะน้องขอเป็นชุดเซตนี้แล้วมั่งแล้วกันเนาะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ชุดเซตของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรายการที่ยี่สิบเก้านะพี่ๆด้านในนะคะเป็นเหรียญสามเหรียญแล้วก็สามเนื้อสามแบบเลยนะนี่ไปให้อยู่ในเซตเดียวกันนะคะพี่ขารายการนี้ห้าร้อยบาทนี้คุ้มมากๆเลยนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบค่ะพี่ๆ นี่เลยเป็นพระแก้วนะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบค่ะสวยงามนะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะพี่นะสวยงามมากๆเลยรายการที่สามสิบค่ะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบนะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ เป็นมีดหมอนะคะรายการนี้นะรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขารายการนี้เลย เลี่ยมไปให้ด้วยนะพี่นะรายการนี้นะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะถ้ารูปภาพในวิดีโอมันไม่ชัดเจนเนาะพี่ๆเนาะบางทีแสงไฟอาจจะเข้ามาเยอะเนาะค่ะ นี่เลยเป็นรายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสองค่ะ เป็นมีดหมอนะพี่นะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสองนะ นี่เป็นมีดหมอแล้วก็มีสิงไปให้ด้วยโอ้โห คุ้มมากๆรายการนี้มีดหมอหลวงพ่อเดิมไปพร้อมสิงนะคะ นี่เลยห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ค่ะรายการที่สามสิบสองค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สามสิบสามค่ะพี่พี่รายการที่สามสิบสามนะ เป็นนี่เลยโอ้โหเดี๋ยวนะคะพี่ค่ะ พอดีเหรียญ ไหลลงมาเนาะพี่เนาะไหลลงมารวมกันเลยอ่ะรายการนี้นะเป็นรายการที่สามสิบสามค่ะ เป็นชุดเซตนะคะพี่ขาของหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะนี่เหรียญด้านในนะคะเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่หนึ่งอ่าหนึ่งรายการใหญ่ๆเลยนะพี่นะห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะนี่ชุดเซตแบบนี้เลยค่ะพี่ขารายการนี้รายการที่สามสิบสามนะคะ นี่ไปสามเนื้อสามแบบแบบนี้เลยนะห้าร้อยบาทนี้คุ้มมากๆนะคะถ้าพี่ๆไม่จับจองน้องก็ไม่ไม่รู้จะเชียร์ยังไงแล้วนะพี่นะเพราะว่าสวยมากจริงๆนะคะพี่ขารายการนี้นะเป็นรายการที่สามสิบสามค่ะ สุดคุ้มเลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษเลย แล้วก็โอ้โหพระบ้านพระเหมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เลยนะพี่ๆ สวยงามนะพี่ๆนะเนี่ยห้าร้อยบาทคุ้มมากๆนะ น้องเชียร์เลยสำหรับ อี พี นี้นะ สวยทุกรายการ อันนี้เป็นรายการที่สามสิบสามชุดเซตของหลวงพ่อกันนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สามสิบสี่ค่ะพี่ๆ รายการที่สามสิบสี่นะคะ นี่เลยน้องขอเปิดเป็นพระบูชา อันนี้หลวงพ่ออะไรน้องไม่แน่ใจนะพี่นะ ลองรับชมกันดูนะ สวยงามแต่งไปให้อย่างสวยเลยนะ อ่ะเดี๋ยวน้องขออนุญาตขยับ นิดนึงเนาะนี่เลยค่ะ เป็นรายการที่สามสิบสี่นะพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะ นี่ แต่งหยกไปให้นะพี่นะ สวยๆเลยค่ะ รายการที่สามสิบสี่ เป็นพระบูชานะคะ ก็นี่เลยสวยงามค่ะ ห้าร้อยบาทนี้คุ้มมากๆเลยนะพี่ๆนะ นี่แต่งหินหยกลวดลายสวยงามค่ะพี่รายการที่สามสิบสี่นะคะ ชื่นชอบยังไงอย่าลืมแจ้งหมายเลขรายการและ อี พี เข้ามาให้ชัดเจนนะคะ รายการที่สามสิบสี่ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สามสิบห้าค่ะพี่ๆ เป็นสร้อยประคำนะคะ ร้อยแปดลูกนะพี่นะ อันนี้เป็นแม่เหล็กนะคะ ดูดติดนะพี่นะ นี่ดูดติดกันได้เลยนี่อย่างนี้เลยนะคะ เป็นสร้อยประคำร้อยแปดลูกนะ ห้าร้อยบาทนี้คุ้มมากๆสำหรับ อ่า อี พี นี้นะคะ สวยๆทุกรายการเลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบห้าค่ะพี่ๆค่ะ สวยมากเลยนะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สามสิบหกค่ะพี่ๆ รายการที่สามสิบหก อันนี้เป็นสร้อยประคำเส้นใหญ่เส้นยาวนะคะ แล้วก็มีองค์พระปิดตานะคะ พี่ขานี่สวยงามแบบนี้เลยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบหกค่ะพี่ๆนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆรับชมดูนะ นี่เป็นสร้อยประคำยาวๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบหกค่ะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ จะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ด เป็นมีดหมอของหลวงพ่อกวยนะคะ ตรงด้ามนี้ก็มีเอ่อเป็นองค์ท้าวเวสเนาะพี่เนาะนี่เลย อันนี้เป็นของหลวงพ่อกวยนะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างสวยงามเลยนะพี่นะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงแจ้งน้องได้เลยนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์มาเป็นเพื่อนกันนะพี่นะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบเจ็ดนะคะพี่ค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่สามสิบแปดค่ะพี่พี่ค่ะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ อันนี้เป็นสร้อยประคำนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะ เป็นสร้อยประคำนะคะพี่ขานี่เลยสวยงามค่ะ เก่าๆสวยๆเลยเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบเก้าค่ะพี่ๆรายการที่สามสิบเก้าอันนี้ก็เป็นชุดเซตนะคะ นี่เลย เป็นชุดเซตนะคะของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ ปีสองห้าหนึ่งศูนย์ค่ะพี่ค่ะรายการนี้นะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ นี่หนึ่งรายหนึ่งรายการใหญ่ๆเซตใหญ่ๆแบบนี้นะได้ไปสามเหรียญสามแบบสามเนื้อเลยนะคะเลี่ยมไปให้ด้วยด้านในนะคะแล้วก็ไปพร้อมกล่องกำมะหยี่นะห้าร้อยบาทนี่คุ้มมากๆค่ะชื่นชอบรายการไหนโทรเข้ามาจับจองได้เลยพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเก้าค่ะ สวยนะพี่ๆรับชมกันดูได้เลยนะรายการนี้เลยค่ะรายการที่สามสิบเก้านะคะชื่นชอบรายการไหนอย่าลืมแจ้งหมายเลขรายการให้น้องนะอ่ะชื่นชอบยังไงก็จับจองกันได้ห้าร้อยบาททุกรายการนะคะรายการนี้รายการที่สามสิบเก้านะคะไปกันต่อที่รายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบค่ะพี่ๆเป็นขุนแผนนะคะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะรุ่นตะกรุดนะคะพี่ขารายการนี้นะ นี่เป็นพระขุนแผนแบบนี้นะคะ นี่หนึ่งรายการใหญ่ๆได้ไปสามองค์เลยนะพี่นะนี่เลยห้าร้อยบาทค่ะ สวยงามมากๆรายการหมายเลขที่สี่สิบนะคะรายการสุดท้ายนะพี่นะห้าร้อยบาททุกรายการน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะพี่ค่ะแต่ว่าตะกรุดด้านหลังนี้คนละสีคนละแบบเนาะนี่เลยค่ะเป็นรายการที่สี่สิบรายการสุดท้ายนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยห้าร้อยบาทน้องจัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะชื่นชอบรายการไหนอย่าลืมจำหมายเลขรายการกันมาให้น้องด้วยนะคะนี่คุ้มมากๆเลยค่ะพี่ค่ะราคาโปรโมชั่นไฟลุกกับพระบ้านที่ว่าสวยๆแบบนี้นะคะสนใจถูกใจรายการไหนก็นี่เลยค่ะช่องทางการติดต่อของน้องนะคะศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า สาม สามค่ะสามารถโทรเข้ามาหรือแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะฝากพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องณภาภัชรวมพระเครื่องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ